Okay, so guys, you see, like, look at this skyline. This is beautiful. So Andy is going to be here. Louis, you want the higher one? เข้าไปสอนในเซตปุ๊บเนี่ยพี่พิมก็ให้เขาเรียงลำดับจัด compose ว่าการเรียงตำแหน่งของแต่ละคนเป็นยังไง String is going to be here and it's going to pull you up and you just feel like you're sitting in the air. Right? So it's really easy. So you can move. You can move like this. You can move like that. ในการที่เราจะโหนสลิงแล้วขยับตัวไม่ยาก แต่ทีเนี้ยในการที่เรามี group shot แล้ว 6 คนเนี่ยจะต้องอยู่ในภาพเซลฟี่อันนี้ยากค่ะ You're gonna have to help me as well. Your job is going to make sure that you get everybody in there and you guys have to try to move yourself. So let's try to see some strength. The strength is the telephone. Drop it, it doesn't break. All right, so we're unbreakable.
Okay.
สำหรับพี่พิมพ์เนี่ยพี่พิมพ์มองถึง sports action สนุกแล้วก็แข็งแรง You can also be like, you're in the middle of running. You're in the middle of jumping. A little bit superhuman, a little bit extra strength, like at the same time. Don't be afraid. Don't be afraid to try.
คือเราต้องคิดว่าเราเนี่ยเป็นแอโร่นักยิงธนูที่แม่นที่สุด ผมก็ต้องยิงไปที่เป้าหมายที่ผมโฟกัสไว้
Do you understand the mood that I want?
Yeah.
And I need you to always strong, strong, strong.
But I think คิดว่าพี่ซอนยา have a good chance. Have strong people. <laughs> Strong, strong.
So, Team Sonia, 1, 2, 3, International Gangsters! Yes! So strength!
ถ้าแพ้แล้วเข้าห้องดำก็ไม่กลัวพี่ เพราะว่าทีมของเรามันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเราทำได้เราสตรอง
พี่พิมคิดว่าน้องๆในทีมทุกคนนะคะจะพาชัยชนะให้พี่พิมวันนี้
และทีมสุดท้ายกับทีม Strong ครับ ทีมซอนยาครับ
โจทย์ที่พี่พิมคิดว่าเหมาะกับทีมซอนย่ามากที่สุดก็คือ strong พี่พิมมั่นใจว่าการที่เราจะนำเสนอคำว่า strong เนี่ยน่าจะง่าย
Strong กับทีมโซนย่านะคะ นี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่กล้ามล้นจอไปหมดเลย
เราต้องทำแคมเปญเนี้ยออกมาตอบโจทย์ให้มากที่สุด ความกลัวก็คือ ไม่สนใจแล้ว
จับเวลาครับ
5 นาทีแรกคือเป็นนาทีที่พวกเราต้อง challenge
And doing very easy things like
เฮ้ยแสงยังสวยอยู่เลย
โอ้แสงสวยโอ้จริงด้วยเนาะ
เฮ้ยแสงสวยเลย
สวยอ่ะใช่
แล้วก็ท่าที่2 skydiving ยากนะครับ เพราะว่ากว่าที่จะไปโซนอื่นเนี่ย มันก็ต้องจับโคนกว่าที่จะจับได้อีก
Kim was a superhero. Like he was like, "Louis, grab my hand," and I'm like, "Okay, Kim." And then we were just like pulling together and trying to do the best poses we could do.
สนุกสนุกสนุกมาก
strong มากพี่ strong จริง strong เลยอะขึ้นไปก็เจ็บไปหมดแล้วเนี่ยตรงขา
1 นาทีก่อน mentor เข้าครับ
Upside down แต่ว่ากลายเป็น
ไม่เห็นหน้าหรือเปล่าอยู่ผิดฝั่ง
ไม่เห็นหน้าไหมอ่ะ
Not gonna work. One.
The blood is going through to your brain when you're upside down, and at the same time you have to focus not to drop the phone and get the shot.
มันเหมือนทุกอย่างในร่างกายเรามันลงมาที่หัว มันหนักไปหมดอะแล้วก็เหงื่อเข้าปากเต็มที่เลยยากยากจริง
ครั้งแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยของเราแบบดีแล้ว แต่พอเห็นของพี่พิมพ์อย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบ จะทำไงให้ชนะเขาอะ
โอ้ยดี
Yes! ตามเคยนะคะ เด็กทีมซอนย่าเนี่ยให้เต็มที่จริงๆ ขอ 150 ให้ 250
ผมคิดว่าพี่พิมพ์เลือกแอนดี้ให้เซลฟี่เพราะว่าตัวเขาไม่ใหญ่มากคือมันมีที่ให้กับเพื่อนๆทั้งหลายอะได้มากขึ้น
เออเลิศ
เหมือนโชว์ความแข็งแรงของร่างกาย
4 3 2 mentor เข้าครับ
Okay, guys, just relax 2 seconds because you got blood in your head. รุดต้องไม่ตีลังกา เพราะรุดต้องก้มหน้าลงมา เพราะว่าพี่มองไม่เห็นหน้ารุด
ตอนขึ้นไปโหนสลิงอ่ะผมรู้สึกว่าแบบสบายมาก มันยังไม่ท้าทายไงพี่ มันยังไม่มีอะไรที่แบบว่า ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยอะ
Just try. Can you get closer? Like as much as you can. You need strength.
คือออกแรงแบบดึงกัดจัง แล้วก็ดึงกอล์ฟเข้ามาไง แล้วมันออกแรงเยอะแบบให้มันดูstrong ที่สุดไง ให้ค่าตัว 500อ่ะ แต่เล่น 5,000 นะพี่
Look strong. Remember, we're strong. Skydiving. Good. Nice.
เราคิดอย่างเดียวคือโพสท่ายังไงก็ได้ให้มันดูstrong ที่สุด
Look at the camera like,
One, two, three.
Look cool มาก Okay, take a breath. Take a breather. That was really, really good.
แต่ทีนี้เนี่ยคนที่ดูหายสุดก็คือรุธ
ผมฟังแค่พี่พิมพ์พูดอย่างเดียว คนอื่นจะพูดอะไรผมไม่สนใจครับ
Give me a different angle, please. You're all flying down together, okay?
ไม่เอาซูเปอร์แมน กัจจัง I'm sorry กัจจัง
Now you're in trouble.
ตอนที่ได้ยินพี่หมูหัวเราะหน้าเซตก็แบบก็คิดในใจว่าบางท่าก็คงอาจจะตลกจริงมั้งอะไรเงี้ยก็เพราะว่าแขนขาคือแบบหัวเราไปทุกที่เลยอะไรเงี้ยอยู่กลางอากาศด้วยมันก็คงจะดูตลกไปพักหนึ่งอะ
Be careful, Louis. You're not Superman, okay?
I'm Superman, I guess.
Okay, that's good. That's good. Oh, that's good.
พี่หมู ผมเหมือนซูเปอร์แมนไหมครับ
อีก2 นาทีครับ
Guys, do you want to go back to your first position where you're all upside down? Do you have the strength for that? Can you? ไหวไหมตีลังกา like the very first time.
Yeah.
All right?
Go.
Let's do it, baby. รุดต้องเห็นหน้ารุดนะ โอเค Oh yes, my boys.
ต้องคว่ำอีกอะขาตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ขาตรงเนี้ยต้องไปโดนเชือกแล้วก็ต้องกันเอาไว้
ตีลังกากันอะไอการที่ตีลังกานานขนาดนั้นน่ะเลือดมันลงหัว บางคนนี่ตาลายเบลอหูอื้อ แต่ก็ทำ
ก็ช่วงตอนนั้นน่ะช็อตนั้นเห็นแล้วว่าแบบเอ้ยมันแดงกันหมดแล้วเลือดมันลงมาข้างล่างหมดแล้วอะ
คือซอนย่าคือแม่เลยแหละ เพราะว่าเขาพูดอะไรไม่มีเถียง ไม่มีค้านไม่มีอะไรแม้แต่คำเดียว เห็นความสัมพันธ์ระหว่าง mentor กับลูกๆ
1 นาทีสุดท้าย
Good boys. Good boys. Just a few more. Oh, keeping your strength. Gachang, I can't see your face.
ใช่จริงๆถ้าทำได้สวยนะ
เสียดายว่ารูปที่เขาห้อยหัวกันเนี่ย เป็นภาพที่อาจจะเห็นหน้าของเด็กๆทุกคนไม่ครบ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า mentor โซนย่าเนี่ยเอาแอนดี้ลงมาแล้วให้สลับให้แอนดี้หันเข้า แล้วถ่ายรูปเนี่ย แล้วก็ตีลังกาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะดูดีมากเลย
30 วินาทีครับ
คือผมอะหายใจไม่ออกแล้ว แล้วผมบอกพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟผมไม่ไหวแล้วพี่
ผมว่าหันไปดูแบบเอ้ยเห็นแล้วน้องมันร่วงแล้วเขาไม่มีแรงแล้วอะ
Go. Go.
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
พี่เคยเห็นแบบซูเปอร์แมนแบบลงมาแบบไม่มีแรงอะอย่างเงี้ยเหมือนคนตายพี่
ยาดม ยาดม ใครมียาดม
แต่พื้นคือขาผมคือไม่มีแรงแล้วอะ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่บอกรุดว่า เฮ้ยรุดอย่ายืนนิ่งดิ อย่านิ่งๆดิ มันเหมือนเป็นแบบมันตายอยู่ข้างหลังอะอย่านิ่งขนาดนั้นสิ แต่จริงๆแล้วพี่พิมไม่รู้เลยว่ารุดกำลังจะเป็นลม
แต่ก็ไม่ผิดหรอก เพราะว่าพิมพ์ต้องการที่จะให้รูปออกมาให้perfect ที่สุด แล้วรุทก็สุดยอดในสปิริตเพราะว่ากำลังจะตายแต่ไม่บ่นแม้แต่คำเดียวไม่พูดอะไรเลย
แต่ทีมเวิร์กวันเนี้ยเรา ผมให้เกิน100เลยพี่150อะเอาอย่างงี้ดีกว่า